ใจบ่ครับ นี่เวลาแนมหยังอ่ะครูอาจารย์พยายามแนมให้ทะลุแต่ละเหตุผลให้มันได้ ระหว่างครูบาอาจารย์กับหมู่คณะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยการแนมมันสิต่างกัน บางสิ่งบางอย่างห้ามเฮาอย่าเอาบรรทัดฐานเฮาไปวัดครูอาจารย์เอาบรรทัดฐานเฮาไปคิดให้ครูอาจารย์มันก็บ่ได้แต่ละเหตุการณ์ครูอาจารย์ต้องรู้จักพลิกแพลงในสภาวะการ นะครับมีคำหนึ่งน่าสนใจเพิ่นว่าคัมภีร์เป็นคนตายคัมภีร์นะครับเป็นของตายแต่คนใส่ต้องมีชีวิต เข้าใจบ่ครับ คัมภีร์เป็นของตายได้ครับเขียนจังไดก็อยู่จังซั่นแต่ว่าคนใส่น่ะคือบุคคลผู้พลิกแพลงครับ สำว่ามีดเนี่ยครับสำว่าผ้านี่สำว่าอาวุธปืนก็สร้างครับนะครับมันเป็นของตายแม่นบ่ เป็นของตายครับเนี่ยแต่ว่าคนใส่สิใส่ดีใส่ชั่ว ใส่เพื่อปกป้องผู้อื่นใส่เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ที่คนใส่ เข้าใจบ่ครับตำราบ่ต่างกับมีด เข้าใจบ่ศีลหนึ่งธรรมหนึ่งวินัยหนึ่งทั้งหมดบ่ต่างกับมีด ต้องพลิกแพลงใส่เด้อครับ ถือแบบตายตัวบ่มี สมัยก่อนผมถือหนักกว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์แม้แต่ผู้หญิงเข้ามาในจิตผมถือว่าผิดศีล เนี่ยผมบ้าบินขนาดนะครับม่วนนี่ผมเข้าใจเบิดกลไกใดก็สร้างถือศีลดีกว่าหมู่ นะครับ เพลงนี่ปุ๊บย่างบิณฑบาตบ่ให้เพลงเข้ามาเอาสติสัมปชัญญะล็อกกับของไว้บ่ให้เสียงเข้ามาครับได้ยินซื่อๆนะครับบ่มีความคิดบ่หยังครับเนี่ย ความบ้าบินเรื่องของการปฏิบัติผมถือว่าผมเป็นคนบ้าบิน นะเป็นคนบางสิ่งบางอย่างเวลาอัดทำหนักๆผมถึงมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดก็เพราะว่าผมเป็นคนบ้าบินในตัวผมเอง นะครับนี่คือหลักของมัน <coughs> นะ ถือการปฏิบัติต้องมีความเฉลียวฉลาดผมสิเว้านิทาน บ่มีนิทานมีอยู่หลักหนึ่งคือกัน สมัยก่อนครั้งพุทธกาลเนี่ยครับครั้งพระพุทธเจ้าองค์ใดบ่ฮู้ถ้าเคยได้อ่านกันสิมี พระองค์หนึ่งนะครับเพิ่นถือศีลเคร่งครัดแฮงนะครับถือศีลเคร่งครัดแฮง นะโดยบ่มีปัญญาเนี่ยอันตราย <coughs> บัดนี้เพิ่นขี่เรือไป เมื่อเพิ่นไปสาวกับเหนือ นะครับเมื่อเพิ่นไปสาวกับเหนือทะลึ่งแหนน่ะขาด นะครับแหนขาดเพิ่นก็โอ้นี่เฮาผิดศีลแล้วเฮาผิดศีลแล้ว ด้วยความว่าเฮาผิดศีลเนี่ยเดี๋ยวเฮาสิไปพอขึ้นฝั่งไปปุ๊บ เฮาสิไปปลงอาบัติกับหมู่คณะ ด้วยความถือจังซี่เด้ครับ แต่ว่ามันบ่ทันฮอดฝั่งจ้อยเรือล่มตายก่อน พอตายปุ๊บเพิ่นไปเป็นหยังฮู้บ่เพิ่นไปเป็นพญานาคเป็นงูใหญ่อยู่ในน้ำนั่นล่ะ จนผ่านมาจนฮอดพระพุทธเจ้าของเฮาเด้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าน่าจะเป็น พระสงฆ์องค์นั้นอยู่ในยุคของพระมหากัสสปะหรือจังไดบ่ฮู้พระกัสสปะหรือจังไดบ่ฮู้ครับพระพุทธเจ้าองค์ใดบ่ฮู้แต่ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่านั่นคือผมกำลังชี้เหตุผลให้ฟังว่านั่นคือความยึดถือเด้ การพลิกแพลงเป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วบุคคลผู้หนึ่งที่น่าสนใจในยุคปัจจุบันที่เฮาได้ฟังอย่างหลวงปู่ตื้อ กับหลวงปู่มั่น นะครับหลวงปู่ตื้อ นะน่าจะเป็นหลวงปู่ตื้อสิซื่อจังได๋บ่อย่าเพิ่งไปสำคัญมันหมายว่าจำบ่ได้แต่ว่าเอากิริยานี่ หลวงปู่ตื้อนี่ ครูบาอาจารย์องค์นี้ นะครับ <coughs> บางทีเพิ่นก็ไปเก็บผักบุ้งเอง นะเพิ่นก็ปิเองเก็บผักบุ้งเองลากผักบุ้งมานะครับหรือบางทีเพิ่นก็ไปกะปิเอามะขามป้อมนะครับไปถีบมะขามป้อมมันไหลลงมาแล้วก็กะปิเก็บมาฉันแต่ว่าโดยผู้อื่นนี่หลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์ก็ห้ามว่าอย่าเฮ็ดจังซี่ เพราะว่ากำลังทางสติและปัญญามันต่างกันเข้าใจบ่ครับถ้าเป็นพวกเฮาเฮ็ดเนี่ยทุกข์ใจ แม่นบ่ครับเรื่องของผิดศีลเอาเยอะแก้บ่ออกบ่มีปัญญาที่จะตัดขาดแม่นบ่ แต่บางคนครูบาอาจารย์บางองค์กำลังสมาธิหนึ่งกำลังปัญญาอันหนึ่งนะกำลังศีลในธรรมในตัวของเพิ่นเองเป็นกำลังในการตัดนะครับอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือลักษณะว่า พระพุทธเจ้าเทียบศีลวินัยบางสิ่งบางอย่างครูอาจารย์เฮ็ดได้ลูกศิษย์เฮ็ดบ่ได้เด้เพราะหยังบางสิ่งบางอย่างครูอาจารย์สามารถตัดกับของออกได้และมีเหตุผลเฉพาะตน นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างลูกศิษย์ลูกหาไปเฮ็ดแล้วมันอันตรายเพราะกับของนี่บ่ทันมีปัญญาพอที่จะตัดนะครับเหตุผลในพฤติกรรมของกับของได้นะครับเพราะหยังบางทีพระพุทธเจ้าเทียบให้ฟังว่าเบิ่งคือช้างใหญ่นะครับกับช้างน้อยช้างใหญ่มีความเฉลียวฉลาดลงไปในน้ำไปดึงกอบัวมากิน ก็สิกินกอบัวนะครับเงาบัวก็ตีตีตีให้มันสะอาดแล้วก็กินนะครับแต่ว่าช้างน้อยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวลงไปเนี่ยเอากอบัวมากินคือกันแต่บ่ล้างบ่ได้ชำระมันก็กินนะช้างก็ตายคือกันคือตัวน้อยแต่ตัวใหญ่บ่เป็นหยังนี่ครับคือการกับการพิจารณาเรื่องศีลการบริโภคปัจจัยสี่นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยอาจจะอยู่ในกองลาภสักการะชื่อเสียงแต่มันบ่ใหม่เพิ่น เห็นบ่ครับอีกบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพวกเฮามันใหม่ ใหม่ตั้งแต่อยากได้ของเพิ่นน่ะมันได้จากเหตุปัจจัยของเพิ่นเกิดมาอาจจะเกิดจากการเทศน์การแสดงธรรมเกิดศรัทธาขึ้นมาแต่ว่าเพิ่นอยู่ในกองนั้นนะครับอาจจะมีการก่อการสร้างของญาติโยมแต่ว่ามันต่างกันนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเกิดจากเหตุปัจจัยเพิ่นบ่ได้ไปแสวงหาแต่มันเกิดจากการเกื้อกูลกันโดยธรรมนะอีกพวกนึงไปหาเรียนหยิบยืมเงินเข้าไปหาญาติหาโยมให้สร้างมาให้มันได้นี่คือจุดหนึ่งนี่คือจุดสำคัญมัน แต่ส่วนนี้ผม ยกเป็นเหตุผลให้ฟังพลิกแพลงไป <coughs> นะครับในจุดพลิกแพลงมันเอาที่นี่ ที่ครูอาจารย์ถามขุดดินพิษบ่เนี่ยนะเนี่ยนะครับเพราะว่าผมบางสิ่งบางอย่างผมต้องอาศัยเหตุปัจจัย นะที่นี่มันสิเป็นการซักกันด้วยปัญญาเลยครับอันนี้ผมสิถามเพราะว่า <coughs> กลไกมันนี่สิให้หมู่คณะต้องฉลาด นะครับฉลาดเพราะว่าถ้าผมถามปุ๊บก็แปลว่าครูอาจารย์ เวลาครูอาจารย์ผิดหยังเนี่ยมันสิถามกับของไงเข้าใจบ่ผมสิสอนหลักปัญญาให้นะครับปฏิภาณไหวพริบต้องแก้นะครับเวลาครูอาจารย์ไปอยู่ผู้เดียวในป่าเขาดำเนาไผ่นะครับหรือว่าไปเกิดกระทำหยังผิดพลาดได้ผิดศีลขึ้นมานี่ปุ๊บนี่ครูอาจารย์ สิทุกข์นะครับสิกังวลสิวิตกกังวลนะครับว่าศีลของบ่บริสุทธิ์ไปอยู่ป่าเขาดำเนาไผ่เกิดความย้านความกลัวขึ้นมานะครับเดี๋ยวงูกัดตายเดี๋ยวสิ่งนั้นสิ่งนี้เฮ็ดให้ของตายขึ้นมา สิมีความดำริแต่ว่าติดอยู่ในพฤติกรรมของของบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเดี๋ยวมันสิไปจมเป็นสัตว์อยู่ในหั้นนะครับบางสิ่งบางอย่างต้องแก้กันนะครับปัญญา นะครับเหมือนกับว่าขุดดินเนี่ย <coughs> นะครับดีจริงๆล่ะเหตุผลมันศีลหลักๆของมันบ่มีหยังไปเกี่ยวว่านิสสัคคิยปจิตตีแม่นบ่ครับวัตถุนิสสัคคิยปจิตตีตรงนี้เราสามารถปลงอาบัติได้ แม่นบ่ครับการปลงอาบัติคือหยังบางสิ่งบางอย่างนะครับเมื่อเฮากระทำแล้วนะครับเฮาสามารถปลงอาบัติต่อหมู่คณะการปลงอาบัติคือจังซี่ก็ถือว่าปลงอาบัติเป็นคำพูดถือว่าปลงอาบัติ เข้าใจบ่ครับนี่จุดสำคัญมันแต่ว่าตัวนี้บ่สำคัญสำคัญแก้ปัญหาของจิต พอถ้าเฮาถือศีลอย่างบ่มีปัญญามันสิเป็นกับดัก นะครับเป็นบ่อ ไปค้างเฮาคือกัน มันคือความรู้นะครับนั่นคือจุดมัน ทีนี้ ผมเลยบอกนะศีลน่ะคือเจตนานะครับเจตนาคือหยังนี่แหละเป็นจุดและเป็นหัวใจสำคัญที่สุดแต่คำว่าเจตนานี่ครับเราต้องมองอยู่ในหลักของมันหนึ่งการเทศะ ประมาณการเหตุผลสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับนี่นะครับบุคคลนะครับนี่เราต้อง แนมสภาวะทั้งเบิดให้ขาดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาจำแนกมันออกนะครับอย่างเอา ถ้าพูดจังซี่เฮาสิใส่เหตุผลได้บัดนี้ครับเป็นการใส่เหตุผลอย่างผมเวลาไปอยู่ป่าเขาลำเนาไผ่คือหลักการแก้เนี่ยนะครับผมบ่ได้ติเตียนไผนะไผบ่ได้ติเตียนผมแต่หลักการแก้เนี่ยผมเป็นบุคคลแก้กับของออกจากพฤติกรรมทั้งหลายผมถึงว่าผมเป็นคนดื้อนะครับผมเป็นคนดื้อดื้อท้าทายนะดื้อท้าทายนะครับไปอยู่ป่าเขาดำเนาไฟห้องตะโกนโบกเวกไหวๆมองได้ที่ว่าดุๆเครียดๆผมไปแล้วก็ท้าทาย นะครับท้าทายสิ่งใดที่ท้าทายได้ผมท้าทายเดี๋ยวผมสิใส่หลักการมาแก้จิตผม นี่คือการฝึกของผมเลยครับ มองได้ที่ว่าเนี่ยผมไปท้าทายท้าทายแล้วฝึกจิตการสู้โดยบ่สู้นี่คือผมนะครับถึงจุดนึงเนี่ยผมสิเว้าหยังเข้ามานะครับผมสิเบิ่งความรู้สึกนึงเบิ่งอารมณ์เบิ่งความคิดเบิ่งมันไหลไปเบิ่งคติปรุงแต่งผมสิไล่นะครับเมื่อมันเปลี่ยนไปสิผมสิสามารถอยู่กับมันเนี่ยเรียนรู้ความจริงจากใจของ เมื่อผมเป็นจังซี่ได้หมู่คณะก็ต้องเป็นจังซี่ มีความย้านความกลัวสิมีความคิดจังไดสิมีความปรุงความแต่งในจิตจังไดเป็นอันเดียวกันนะครับทีนี้ระบบการขุดดินเนี่ย บ่แม่นเฉพาะเนี่ยหมู่คณะหลายองค์ก็ถามคือกันว่าขุดดินผิดศีลบ่ผมถามว่าเจตนาคือหยัง นะครับเอ้าในกรณีนึงผมว่า <coughs> ถ้าฝนตกนะครับ ผมถามท่านแจ็คเหมือนกันถ้าฝนตกนี่ฝนตกลงมาปุ๊บนี่น้ำมันไหลลงไปเนี่ยนะครับน้ำมันไหลลงไปทางเดียวกันนะครับแล้วมันเซาะดินนะครับเซาะดิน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 ลงไปจนเนี่ยครับมันเซาะดินมาจนดินมันสิสลม นะครับ สิมาเฮ็ดให้วัดเฮาเสียแม่นบ่ครับนะครับจนดินมันสิสไลด์สิสลมนี่ปุ๊บ ผมถามว่าแล้วท่านแจ็คสิเฮ็ดจังได
ก็ต้อง ทำทุกวิถีทางให้เรากันแรงน้ำ
แล้วผมว่าปัจจัยก็ต้องเปลี่ยนทางน้ำด้วยการขุดดินบ่
ครับก็ต้องถ้าจะต้องย้ายดินก็ต้องทำ
เนี่ย แม่นบ่ครับ
ครับ
เนี่ยนี่คือเจตนาตัวหนึ่ง แม่นบ่ครับ
ครับ
เจตนาคือหยังบัดนี้ มันบ่ได้เป็นไปเพื่ออกุศลจิตแม่นบ่
ครับ
บ่ได้เบียดเบียนไผแม่นบ่ แม่นบ่ครับ
ครับ
นี่คือเหตุปัจจัยหนึ่งเวลาแก้จิตคือจริงๆเวลาเกิด มีหมู่คณะบ่แม่นเฉพาะตรงนี้ทุกอย่างนะทุกอาบัติ ทุกจุดทุกเหตุการณ์ครูอาจารย์ต้องใส่เหตุผลตัวนี้มาถามกับของก่อน ตอนนี้ผมกำลังสอนให้หมู่คณะใส่เหตุผลซักกับของคำว่าปัญญาอบรมจิต เข้าใจบ่ครับเนี่ยคือปัญญาอบรมจิตนะ เพราะว่าจิตเฮากำลังว่าหนึ่งเฮาผิดศีลแม่นบ่ครับที่นี่เฮาใส่ปัญญาซักฟอกจิต แม่นบ่ครับ นี่คือปัญญาซักฟอกจิตนี่คือเหตุผลหนึ่งว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าฝนตกนะครับเฮา นะครับอยู่ในบางจุดนะครับที่เฮาจะต้องรักษา เขาเรียกว่าหยัง สมบัติของศาสนาจังซี่แม่นบ่ครับเนี่ยบางสิ่งบางอย่างถ้าน้ำมันไหลลงไปปุ๊บเนี่ยเฮาก็ต้องขุดเพื่อให้น้ำมันไหลเปลี่ยนทางน้ำแม่นบ่ครับอยู่ที่เจตนานะครับถ้าเฮาให้ผู้อื่นขุดดินนะครับว่าผิดเฮาต้องแนมว่าแม้แต่ใส่ผู้อื่นเฮาต้องแนมว่าเหตุปัจจัยเด้ เฮาอยู่ผู้เดียวสิได้ไปใส่ญาติโยมได้บ่แม้แต่ใส่ญาติโยมขุดดินก็ต้องผิด มันบ่แม่นว่าสิ่งที่ตื้นๆซ้ำนี่คำว่าขุดดินคือหยังหนึ่ง <coughs> นะถ้าคือครูอาจารย์นะครับ ให้เขาเอารถแมคโครมาขุดดิน นะครับหรือแม้แต่นะครับปรับพื้นที่เพื่อเฮ็ดศาลาถามว่าผิดบ่บัด ผิดเด้ครับ แม่นบ่ แต่เฮามาเล็งที่เจตนาครูอาจารย์สิครับ แม่นบ่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้อยมากเลยนะครับเรื่องเจตนาครูอาจารย์หยังปรับพื้นที่เฮ็ดวัดไงถ้าบ่ปรับพื้นที่เจ้าสิเฮ็ดศาลาได้บ่ แม่นบ่ครับถามเอาแต่ครูอาจารย์ผิดผมก็ผิดเบิดซั่นแหล้วซั่นครับ แม้แต่เฮ็ดกุฏิมันต้องปรับพื้นแม่นบ่ครับ การที่เพิ่นว่าใส่ผู้อื่นขุดดินก็ผิดแม่นบ่ แม่นบ่ครับ เนี่ยแต่ว่าศีลเพิ่นเล็งที่เจตนาว่าเฮาใส่เพื่อหยังเข้าใจจุดนี้นะครับจำคำเดียวว่าศีลก็คือเจตนานะครับใส่เพื่อหยังนะถ้าใส่ผู้อื่นไปขุดดินของผู้อื่นนะครับ เอาดินของเขาไปลักเขาไปขโมยเขาไปล่วงล้ำเขตของเขาที่บ่ทันอนุญาตอันนั้นคือผิด แม่นบ่ครับนั่นคือเจตนาอีกอย่างนึง แม่นบ่ครับ เนี่ยนะครับเราต้องมาเร่งแต่ละอย่างให้มันขาดนะครับขุดดินคือกันอย่างโมคณะคือกันถ้าเฮาสิขุดดินถ้าเฮาสิปรับบางสิ่งบางอย่างนี่ครับเฮาต้องสามารถเฮ็ดได้นะครับเฮ็ดได้อย่างมีเหตุผลนะครับ บ่แม่นเอาไป อย่าง ทางหญ้าคือสิไปได้บัดผักของเขียวผักของเขียวคือหยัง ต้องมาแนมแต่ละเหตุผลนะครับถ้าครูอาจารย์แบกเลื่อยปุ๊บพากันไปตัดไม้บึมบัมบึมบัมบึมบัมนั่นผิด แม่นบ่ครับต้นไม้ มันคือต้นไม้ผิดแม่นบ่ครับ เนี่ยแม้แต่สิ่งนั้นเฮาเอามาเฮ็ดศาลาเอามาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าสิ่งนั้นก็ผิดเด้ครับ นี่เฮามาต้องมาแนมจุดนี้นะครับนี่คือจุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นวัชพืชธรรมชาตินี่นะครับเฮาสิทำความสะอาดวัดวาอารามให้มันสะอาดนะครับทำความสะอาดให้มันสะอาดถ้าอยู่กันหกๆมันบ่แม่นผู้มีปัญญาดอกครับ แม่นบ่ครับ เฮ็ดพื้นที่วัดวาอารามให้มันสะอาดนะครับเฮาก็พากันปัดพากันกวาดพากันถากพากันถางออกแม่นบ่ครับอยู่ที่เจตนานะครับว่าเฮ็ดเพื่อหยัง แม่นบ่ครับ เฮ็ดเพื่อหยัง เฮ็ดเพื่อความสะอาด ในเสนาสนะแม่นบ่ครับ นี่คือจุดหนึ่งนะครับการที่เฮาเฮ็ดหยังเนี่ยพยายามใส่เหตุผลให้กับของให้มันจบถ้วนที่ถ้วนก่อนค่อยเฮ็ดลงไปท่านว่าการสำรวมรู้ในปัจจุบันขณะพิจารณาก่อนเฮ็ดเพื่อหยังถ้าสิ่งใดถ้าเฮาเฮ็ดเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นคือผิดศีลผิดธรรมผิดวินัย แม่นบ่ครับ แค่คิดก็เป็นอาบัติทุกกฎแล้ว นะครับถ้าผมสิเทียบให้ฟังอย่างนึงนะครับ ถามว่าอาบัติทุกกฎความละเอียดของอาบัติทุกกฎคือหยัง ถ้ามีปราสาทอยู่นี่ปุ๊บนี่ครับผมนะครับคิดนะครับ ที่จะไปอยู่ปราสาทเพื่อ ให้ครูอาจารย์ยกย่องผม ให้หมู่คณะยอมรับผม ให้ญาติโยมยกย่องโปปั่นผม ว่าผมเก่ง ว่าผมเก่งว่าผมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแค่ผมคิดนี่ครับความคิดที่ผมคิดในปัจจุบันขณะนี่คืออาบัติทุกกฎ ทุกกฎนะครับทุกกฎนี่คือหยังครับทุกกฎสมเม็ดดินแต่ละเม็ด นะครับ สมฝุ่นนะครับทุกกฎนี่นะครับสิ่งที่น้อยก็จริง ภูเขาทั้งลูกถ้าบ่ก่อเกิดมานะครับจากเม็ดดินแต่ละเม็ดฝุ่นแต่ละเม็ดนะครับที่ร่วมกัน ภูเขาบ่สามารถเป็นภูเขาใหญ่ได้ นะครับน้ำนะครับถ้าบ่หยดเทละหยดนะครับบ่สามารถกลายเป็นน้ำทะเลใหญ่ได้บ่กลายเป็นน้ำลำคลองได้ คือการอาบัติทุกกฎ เฮ็ดให้คนพัฒนาของจนเข้าสู่ปาราชิกนะครับเกิดความโลภความโกรธความหลงมุทะลุ นี่ครับแต่มันเริ่มจากจุดนี้ เด็กน้อยรักของตั้งแต่น้อยๆรักตั้งแต่แค่ดินสอก่อนนะครับเริ่มรักขึ้นมาเรื่อยๆรักขึ้นใหญ่ๆขึ้นมา บ่รักแต่ทุจริตคดโกงก็คือรัก เห็นบ่ครับมันจะพัฒนาการทุกกฎครับแรกๆแค่ผมว่า ผมต้องการในความต้องการของผมไปอยู่ป่าสาเพื่อให้หมู่คณะยอมรับเพื่อให้ครูอาจารย์สรรเสริญเพื่อให้ญาติโยมสรรเสริญผมความคิดผมแรกๆ คืออาบัติทุกกฎแหละครับ อาบัติตั้งแต่ความคิดไหนครับเนี่ย ผมจึงเน้นให้หมู่คณะว่าให้ฮู้จิตปัจจุบันมันสิเดินไปทางไหนย่อมฮู้ถ้าเป็นจังซั่นปุ๊บแม้แต่เฮาไปเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวไปนั่นคืออาบัติทุกกฎ ทุกก้าวครับจนไปอยู่ผลทั้งคืนจนกลับมา ผู้อื่นยกย่องสรรเสริญเกิดความยินดีหลอกลวงกับของนึงหลอกลวงผู้อื่นนึงนะครับ อันนี้ผิดอาบัติ ผิดอาบัติเลยเนี่ยเห็นบ่ครับคือกลไกมัน การปฏิบัติต้องมีความเฉลียวฉลาดในจิตครับพยายามอธิบายเหตุผลทั้งหมด เจตนานะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับยังรับเงิน นะครับรับเงินแบบไหนนะครับถ้ารับเงินด้วยเหตุปัจจัยบางสิ่งบางอย่างนะครับ อย่างอุ้มบาตรไปบิณฑบาต โยมเข้ามาใส่ซองให้ เขาสิบอกโยมผมบ่รับเงินมันก็บ่ได้เด้ ครับมันอยู่ที่เจตนา นะครับการรับเงินในเจตนามีหยังถ้าครูอาจารย์เป็นอันนี้ ไปเรียนรู้อีดีสิมีอยู่หนึ่งเงินคือเงินแม่นบ่ครับแต่นี่มันเป็นหลักคล้ายๆเป็นกฎหมายอ่ะถ้ามีผู้มีปัญญาก็แก้ออกง่ายๆคือกันนะครับเงินคือเงินรับเงิน นะครับรับด้วยมือของแล้วก็3นะ มีความยินดีพอใจในเงินที่ได้มานะครับถ้าใน3ข้อนี่บ่ครบองค์ประกอบก็บ่ผิดศีล นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมเก็บว่าองค์ประกอบเดียวก็ผิดเพราะว่าตราบใดแต่เฮายังมีความยินดีพอใจอยู่ผมถือว่าผิดเบิด แม่นบ่ครับเพราะผมเน้นศีลที่อยู่เจตนา อันนี้นี่คือกลไกมันศีลทุกตัวมันสิเป็นอย่างสัตว์คือหยังหนึ่งสัตว์นั่นต้องมีสัตว์เฮาฆ่าเองแล้วสัตว์นั่นตายก็ผิดศีลสำหรับผมว่ามันบ่แม่นนะครับการที่เบียดเบียนผู้อื่นเฮ็ดให้ผู้อื่นทุกข์ใจเครียดแค้นลำบากใจผมก็ว่ามันผิดศีลแล้ว แม่นบ่ครับ บ่แม่นว่าสัตว์ตายนะครับ การกลั่นแกล้งกันน่ะแต่นั่นคือสัตว์แต่ว่ามาตีบุคคลคือกันครับนี่คือกลไกมันเฮาต้องพิจารณาให้มันถี่ถ้วน แต่ละอย่างในการที่กระทำแต่ละอย่างในความคิดแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องรอบคอบในจิต ถ้าที่นี่เว้าถึงอริยศีลเขาลึกเข้ามาอีก จังซี่น่ะผมมาถือว่าท่านสิฉันนมก็ฉันไป ฉันไปสิแต่ว่าในตัวท่านย่อมฮู้ถ้าเจ้าของเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นอยู่ฉันนุ่มเข้าไปเกิมเครื่องความกำหนัดท่านก็ฮู้สิท่านก็ลดของท่านเองสิ แม่นบ่ครับ นี่แม่นบ่ นะครับท่านต้องมองจากแต่ว่าจุดนี่มันเป็นจุดที่ยังหยาบอยู่ผมแนมที่ว่า แค่ว่าแนมชั้นเขานี่ผู้อาจารย์พิจารณาบ่ สิ่งที่เฮาได้จากหยังโยมได้มาจากหยัง นี่นะครับผมสิไล่ศีลให้ฟังนะครับว่าศีลน่ะคือหยัง เพราะม่วนเนี่ยนะครับผมบ่ค่อยสนใจนะครับมันเป็นภายนอกนะครับครูอาจารย์พิจารณาเอาม่วนเนี่ยพิจารณาบ่ได้บ่แม่นนะครับนักปฏิบัตินะครับแต่ผมแนมลึกกว่านั้นนะครับ เข้าทุกค่ำนะครับ ทุกเม็ดเข่านะครับได้มาจังได หนึ่ง นะครับถ้าครูอาจารย์ได้มาด้วยอำนาจของความหลงของผู้อื่น ผมถือว่านั่นคือผิดอาบัติหมด แบบไหนนะครับ ถ้าญาติโยมนั่นครับเขาศรัทธาครูบาอาจารย์โดยครูบาอาจารย์มีเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ นะครับฟังคำนี้นะครับเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์เขาศรัทธาครูบาอาจารย์ที่เห็นเทพเทวดานะครับเขาศรัทธาครูบาอาจารย์ที่มีเครื่องรางเอามานั้นเขาแจกเครื่องรางไปแล้วมันบ่ตายนะครับเกิดรถชนจังสันจังสี่มันบ่ตาย นะครับของที่ได้มาทั้งเบิด นะครับแม้แต่ว่าเขาเว้าเรื่องบุญว่าทำบุญได้หลายเด้อทำบุญได้หลายเด้อทำบุญแต่สิได้ไปเป็นเทพเป็นเทวดาอยู่ชั้นนั้นชั้นนี้หรือแม้แต่บอกว่า นะครับ ขนาด นกอินทรีนะครับมันบินมานะครับมันจะมาจับลูกไก่นะครับแต่ว่ามันผ่านไปจับแค่หญ้าออกจากวัดมันก็สามารถไปเป็นเทวดาได้การเว้าใดๆกระทำใดๆพฤติกรรมใดๆทั้งกายหนึ่งวาจาหนึ่งใจหนึ่งที่เป็นไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนเอง นะครับสิ่งนั้นทั้งวัดที่เขามาแม้แต่น้ำนะครับแม้แต่เม็ดข้าวนะครับ ทั้งวัดที่เขามาแม้แต่เงินสลึง1 บาทหนึ่งแม้แต่เงินนั่นซื้ออิฐหินปูนทราย นะครับร่วมกันเป็นอิฐร่วมกันเป็นหินร่วมกันเป็นทรายแต่ละเม็ดดินนะครับทั้งหมดคือผิดอาบัติหมด เข้าใจบ่ครับวัตถุหินิสกิยปจิตตีอีหยังคือวัตถุหินิสกิยปจิตตีนะครับหนึ่ง คำว่าผมแสดงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์อย่างครูอาจารย์ว่าอยากให้เขาหูว่ากูเป็นพระอริยะ เข้าใจบ่ครับแค่เนี่ยบ่สามารถตัดกระแสแห่งความคิดหรือพฤติกรรมบ่สามารถย่างเข้าไปเห็นกิเลสตัณหาของกับของบ่ได้ เฮาไปแสดงพฤติกรรมให้ผู้อื่นเห็นว่านี่เฮาเป็นพระอริยะนะครับมีฤทธิ์มีเดชมีอภิหารจังสันจังสีสามารถแก้กรรมได้สามารถจังสันจังสีได้นะครับ คำเว้าทั้งหลายปุ๊บพอเกิดกระทบต่อญาติโยมนะครับญาติโยมมีความศรัทธาหลั่งไหลเอาวัตถุทรัพย์สินเงินทองปัจจัยสีมาถวาย ทั้งวัดเป็นวัตถุนิสกิยปจิตตีทั้งวัดครับ แม่นบ่ พอได้มาด้วยหยังได้มาด้วยความหลอกลวงแม่นบ่ครับ ทำได้ใดถ้าบ่ได้เป็นไปเพื่อละปล่อยวางแม่นอยู่มันเป็นด้านของศีลเขาต้องอธิบายให้มันถูกต้องนะครับนี่คือความผิดเลยครับ ผิดเบิดอย่าคิดว่าบ่ผิดครับรถคันหนึ่งนะครับ ครูอาจารย์พากันไปทอดกฐินทอดผ้าป่าเอาเงินมาซื้อรถ แม้แต่เงาของรถกับผิดครับวัตถุนิสกิยปจิตตีวัตถุนี้สละได้จังไดสละต่อหมู่คณะสงฆ์ทั้งหมดแม้แต่เงินทองแม้แต่วัดนะครับถ้าวัดนี่ผมแสวงหาได้มาด้วยความทุจริตเอาบาปเอาบุญเอาบาปไปขายให้กับญาติโยมไปแสดงอวดอุตรินะครับไปแสดงธรรมอย่างผมนี่นะครับแสดงธรรมเพื่อให้ญาติโยมศรัทธาผมด้วยจิตใต้สำนึกของผมหูเองนะถ้าผมแสดงจังสี่ญาติโยมเอาเงินเอาทองเอาแม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างหยาดน้ำหยดน้ำนี่มาถวายผมถือว่านี่คือผมผิดและวัตถุทั้งหมดเป็นวัตถุนิสกิยปจิตตีผมสิสละได้จังไดผมต้องสละพฤติกรรมของเราของ แสดงอาบัติต่อหมู่คณะจังสี่ว่าสิ่งที่ผมกระทำไปเพื่อ ให้ได้ลาภสักการะเพื่อให้ได้ยกความย่อยกย่อปอปันเพื่อให้ได้คำสรรเสริญเพื่อต้องการความเด่นความดัง การสละจังสี่คือสละได้หยุดพฤติกรรมของกระของ เห็นบ่ครับ นี่คือศีลครับ สิ่งใดกระทำถ้าเกิดมาจากใจด้วยความบริสุทธิ์ ผมถือว่าวัตถุนี้สักขีอันนี้ก็วัตถุวัตถุวัตถุแม้แต่คนมาสรรเสริญคนนั่นก็คือวัตถุนิสักขีครับ ปาจิตตีครับต้องสละคน รถคันหนึ่งนะครับ แสวงหาได้มาแบบไร้กระสังนะครับบุคคลผู้ไม่ได้ปวารณาเอาซ่องไปแจก ได้มาร่วมกันซื้อรถทุกอนุของรถเง่าของมันเป็นวัตถุนิสักขียปจิตตี แม่นบ่ครับ หลอกลวงเข้ามา ถ้าเป็นญาติโยมล่ะครับทุจริตเข้ามาหนึ่งทุจริตแบบไหนค้ายาบ่ ทุจริตในหน้าที่การงานเส้นคำสั่งออกไปได้เงินได้ทองเส้นการผ่านได้เงินได้ทองสิ่งที่ได้มาสร้างบ้านสร้างเฮือนซื้อที่ เป็นของผิดกฎหมายบ่ครับ นะเป็นของทุจริตแม่นบ่ แม่น คือกันครับถ้าผมเฮ็ดสิ่งนี้วัตถุทุกอย่างเป็นอาบัติ นิสกิยปจิตตี ทุกอย่างครับหลอกลวงเข้ามา นี่คือความมีศีลทุจริตในศีล ทุจริตในธรรม อันนั้นเขาทุจริตในหน้าที่การงานนั่นคือญาติโยมเวลาสืบสาวเล่าเรื่องกันถูกยึดเบิด แม่นบ่ครับ นั่นคือวิถีของญาติโยมทุจริตคดโกงในหน้าที่การงาน พระเฮาคือกัน สิ่งไหนถ้าเฮาคิดพิจารณาไตร่ตรองโดยที่ถ้วนแล้ว ขาดปัญญาแล้วเป็นการแสวงหาอวดอ้างนะครับคุณธรรมของกับของเพื่ออวดโลกแม่นมีอยู่กะสร้าง แต่บ่เต็มร้อยแปลว่าขาดสติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองแม่นที่ใส่เหตุผลว่าเป็นอุบาย ก็ผิด เพราะวัตถุทั้งหลายมันมาจากคน แค่คำสรรเสริญผมถือว่าเป็นวัตถุนิสักคียปจิตติแล้วการที่เขามาเอาน้ำมาถวายครูบาอาจารย์นะครับ เอาน้ำมาถวายครูบาอาจารย์เอากับข้าวกับน้ำมาถวายครูบาอาจารย์ทั้งหมดคือวัตถุนิสักคียปจิตติทั้งหมดเลย แก้จังไหนเฮาบ่ได้ไปแก้เพิ่น แต่เฮาต้องกลับมาแก้ที่ใจเฮาการยอมรับความจริงนั่นแหละครับเพิ่นว่า ทำคืน แม่นบ่ครับ ทำคืนในศีลธรรมวินัยครับ ปลงอาบัติที่ขาดนี่บ่ต้องมาปลงต่อหมู่คณะหรอก ผมปลงของผมเองได้ผมรู้ว่าผมผิดสำนึกว่าผมผิดรู้สึกว่าผมผิดแก้ไขที่ตัวผม แม่นบ่ครับ สิไปปลงต่อผู้อื่นจังได๋ ปลงนิสกิยปจิตตีฮู้บ่ของวัตถุนิสกิยปจิตตี ปลงอาบัติให้มันขาดของนั้นต้องขาดจากของครับ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าเม็ดมะม่วงเม็ดนึงนี่นะผมบ่ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าว่าหรือบ่ว่านะครับแต่นี่คือเหตุผลบางสิ่งผมยกขึ้นมา ผมเทียบให้ฟัง ผมฉันมะม่วงมีโยมผู้หนึ่งโยมผู้นั้นนะครับอาจจะเอาโยมแม่นี่ บริสุทธิ์นะครับ ศรัทธาบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าบุคคลผู้นี้นะครับ บ่ได้เป็นบุคคลผู้ปวารณาต้องผมแม่นอยู่ตอนนี้ศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์นะแต่ว่ามือหนึ่งนะครับ บุคคลผู้นี้ซื้อมะม่วงให้ผมลูกหนึ่ง ผมแสบผมมักแสบ แต่ว่าผมบ่ได้บอกโดยตรงว่าผมต้องการอีกแต่ผมใส่วิธีการเว้าเทียบเคียง ให้ฟังให้เขาหู้เจตนาคือให้เขาหู้ว่าเขาต้องการมะม่วงลูกแม่นบ่ครับ อีกมือนึงเขาหู้ว่าครูอาจารย์มักชอบ แต่ว่าบุคคลผู้นี้คือบุคคลผู้บ่ได้ปวารณานะ ฟังคำนี้ก่อนครับ <coughs> ที่นี่พฤติกรรมที่ผมแสดงออกไปนั่นคือพฤติกรรมในการแสวงหามีความโลภมีความอยากมีความต้องการ เว้าเทียบเคียงจังไดก็สร้างนะครับพอผมได้มาปุ๊บฮู้โยมฮู้แล้ว โยมได้ซื้อมาถวายพอพฤติกรรมที่ผมเว้าซ้อแสดงถึงความอยากได้ แม่นครับพอเขาซื้อมาถวายปุ๊บ <coughs> หนึ่งตั้งแต่ความคิดผมเป็นอาบัตินะครับ อาบัตินะอาบัติทุกกฎนะเริ่มคิดนะครับ แสดงพฤติกรรมกิริยาทางกายหนึ่งทางวาจาหนึ่งทางใจหนึ่งกิริยาแบบไรก็สร้างพยักพเยิดหนากระสร้างเว้ารัวเทียบเคียงอ้อมแอมกระสร้างพฤติกรรมแบบไรก็สร้างเมื่อโยมหูปุ๊บผมผิดอาบัติก่อนแล้ววัตถุนั้นมาเป็นผลสำเร็จวัตถุแห่งผลสำเร็จคือหยังนะครับ โยมเอางอมาถวาย ผิดเบิดนะครับบัดนี้ ผิดเต็มรูปแบบเพราะว่าความผิดผลสำเร็จอ่ะ เนี่ยพอได้มาเป็นผลสำเร็จปุ๊บนะครับพอผมสำนึกหูว่าเนี่ยเขาผิดศีลนี่ว่าเขาแสดงกิริยาจังซี่ถอนคืนได้ถอนคืนจังไหนเขาบ่ฉันบักม่วงนะครับอาจจะให้โยมหรือว่าแสดงอาบัติต่อหมู่คณะแล้ว โยมเอาไปถวายหมู่คณะอื่นได้เฮาฉันบ่ได้แต่นี่คือตัดตัวนี้ได้ ตัดตัวนี้ขาดได้แต่ขาจังสั่นมันบ่ได้ <coughs> เมื่อเฮามาฉันแล้วปุ๊บเอาชอบยินดีพอใจเห็นบ่ครับผิดแล้วแล้วผมเก็บเม็ดม่วงเม็ดนั้นไว้มันแสบไงผมจะเอาไปปลูกไงเห็นบ่ครับพอผมเก็บไว้ ทั้งเบิดนั่นนะครับพอต้นมะม่วงต้นนั้นใหญ่ขึ้นมาเป็นต้นมะม่วงครับมีหมากมีผลพระพุทธเจ้าเพิ่น บอกว่าให้สละทิ้งให้เบิดเลย เมื่อสละให้ครูอาจารย์นั่นถึงสิขาดครับแม้แต่เงามันก็เข้าบ่ได้ เบิ่งแต่ละครับ สละให้หมู่คณะให้ครูบาอาจารย์ได้ เบิ่งแต่ละครับนี่คือองค์ศีลมันอีดีถ้าสิเอากันอีดีเห็นบ่แต่ว่าสิ่งนี้อย่าว่ามันยากนะครับมันง่ายตรงที่ว่าหนึ่งเพิ่นยับยั้งพฤติกรรมของเฮาเด้ครับ เพิ่นจึงสอนให้เฮามีสำรวมรู้ในสติสัมปชัญญะในปัจจุบันสิเว้าหยังให้มันหูใจแท่งเข้าหาใจก่อนเว้าหยังแท่งเข้าหาใจก่อนหาใจอบรมของก่อนนะครับถ้ามันเป็นตัวเตือนสติเฮาเพิ่นว่าศีลสังวรคือการสำรวมรู้นี่ ถ้าเฮาได้ฉันทุกสิ่งทุกอย่างจากญาติโยมอย่างโยมแม่นี่ <coughs> ผมสามารถใส่สัจจะนะครับในสัจจกิริยาได้ว่าสิ่งที่ผมฉันทุกสิ่งทุกอย่างทุกเม็ดข้าวเม็ดน้ำสิ่งที่ผมได้มาทั้งหมด นะครับ แม้แต่กุฏิศาลานะครับแบบแรกก็สั่งผมสามารถใส่สัจจะบ่ตายว่าผมได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เพราะผมไม่ได้เอ่ยปากเอาเลย นะครับผมไม่ได้ไปแสวงหาว่าญาติโยมเนอะอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้วัดว่าอารามมันขาดตรงสิ่งนั้นสิ่งนี้เรื่องห้องนอกห้องน้ำบ่มีผมบ่ได้ว่าถ้าผมว่าจะสั่นผมผิดปั๊บแต่ถ้าว่าก็ว่ากับแม่ได้ เพราะว่าแม่เป็นบุคคลผู้ปวารณาต่อผม แต่ว่าถ้าผู้อื่นให้ผู้อื่นทำบุญมาเด้อห้องน้ำมันขาดแคลนเด้อวัดว่าอารามมันขาดแคลนห้องน้ำญาติโยมมาหลายขาดแคลนห้องน้ำขาดแคลนกุฏิวัดว่าอารามที่ภาคสูงต่อครูบาอาจารย์ถ้าผมเว้าจึงสิ่งนี้ปุ๊บ จะเป็นสื่อทางใดก็สร้างทาง YouTube หรือว่าญาติโยมที่เขามาปุ๊บถ้าการเว้าจังสั่นดูสิเจตนาผม ถ้าผมเว้าจังสั่นอ้อมแอมเพื่อ ให้ลาภสักการะตรงนี้เกิด ผมผิดเบิดครับ ผมผิดเบิดได้เลยครับนี่ แล้วสิ่งที่ได้มาก็ผิดเบิดบัด แต่ว่าสละผมก็ต้องสละสละแบบใดก็แสดงอาบัติคือแสดงจังซี่ว่าผมผิดต่อหมู่คณะจังซี่เด้อครับผมคิดจังซี่ถึงได้ทำสิ่งนี้ ตัวนี้ผมขาดรอดอยู่ครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นของสูงเด้ส่วนกลางเด้แต่ว่าสิ่งที่ผมเว้ามันแสวงหาเพื่อหมู่คณะก็จริงอยู่ แต่มันแสวงหาโดยอ้อมมันบ่ซื่อตรงต่อธรรมครับบ่ซื่อตรงต่อวินัย เนี่ยนี่คือกลไกมันซ้ำผมว่าอ้าวโยมเอาเงินมาใส่บาตร